อรุณสวัสดิ์ยามเช้า เช้านี้ที่เขื่อนระบม อึดมาก อยู่จนซอดแจ้งเลยเนี่ย
ต้องล้างคาบูใหม่
มันเป็นที่รอบกวนาเปล่ามันแบบพืดๆพืดๆอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ผมไอ้ไอ้ปกติมันไม่ดังวันนี้เนี่ยผมผมถอดอันนี้ออก
เหรอ
แต่อันอันนั้นอันนี้ไม่ได้ใช้ไฟ
อืม สภาพ สภาพเมื่อคืน
จะลดพิเศษห้าบาทนะ
มีหรือเปล่า เช้าเช้าเก็บอยู่วะ
ฮะไม่รู้ละกันไว้ก่อนนะ
เก็บอยู่วะ สภาพเมื่อคืนก็จะประมาณนี้ ผู้คนมากมาย มานอน เมื่อคืนครับมาบรรยากาศ ที่นี่บรรยากาศดีมากเช้าๆสดใส ดูรอบๆนะครับ ตายอยู่ในรถหนึ่งศพ สภาพเมื่อคืน บรรยากาศเช้าๆอยากให้มาสัมผัสนะครับ ส่วนมากจะเป็นเอ่อ ผู้คน มาเอาบรรยากาศ แล้วลมก็ เย็นดีมากและอากาศออกหนาวๆหน่อยๆ โดยรวมแล้วคือบรรยากาศดีครับโดย โดยรอบก็จะประมาณนี้ แม่น้ำ เขา บรรยากาศ ชิวๆครับ มาตอนกลางคืน ที่ว่าไม่มีคน พอสว่างมาคนเยอะมาก คือบางส่วนเขาก็มีมาหาปลานะครับแต่ บางส่วนก็มา พักผ่อน มาทางนู้นก็มี รอบๆครับรอบๆมีหมด เอาเอาบรรยากาศยามเช้ามาให้ดู ส่วนโซนของเราก็ประมาณนี้ นี่ โหมาเป็นแก๊งเลย มาเป็นแก๊งเลยมาเป็นแก๊งเลย ใครไม่เคยมา มาได้นะครับ มาเที่ยวมาเอาบรรยากาศ รับรองว่า รับรองว่าไม่แพ้ ไม่แพ้ที่อื่น ก็อยู่ใกล้ๆบ้านเราครับ บรรยากาศโดยรวม ดีมากๆ ส่วนมากคนก็จะมา พักผ่อนในวันหยุด